เหตุการณ์ที่เครื่องบินทหารพม่าลุกเข้ามาในประเทศไทยนะครับนานระดับ15นาทีแล้วก็ถ้าเกิดฟังที่สสมานพพูดเนี่ยคือ3ครั้งด้วยไม่ใช่ครั้งเดียวเนี่ย มันจบแล้วครับ ผู้นำที่เป็นพลเอกนะครับผู้นำที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับผู้นำที่เป็นคนยึดอำนาจและผู้นำที่8ปีนี้ใช้งบซื้ออาวุธนะครับซื้อเรือดำน้ำซื้อเครื่องบินรบเยอะมากแต่พอเวลาที่คนรู้สึกว่าประเทศเราถูกลุกรานจริงๆผู้นำกลับบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่ามันจบแล้วครับผมว่าคนก็เทียบกับความแข็งกร้าวของท่านที่ท่านทำกับคนในประเทศเดียวกันไง
อะไรวะ อ๋อ
คือท่านแข็งกร้าวมากกับคนในประเทศเดียวกันที่เห็นต่างกับท่านนะ ท่านไม่ค่อยมีความเห็นใจคนในประเทศเดียวกันที่เห็นต่างกับท่านเลย ชัชชาติ7ปีก่อนโดนคุมถุงดำ ผู้พันปุ่นโดนเอาไปในห้องที่มีแต่แมลงสาบอย่างเงี้ย คนที่แตกต่างกับท่านท่านไม่เคยมีความเห็นใจท่านใส่ไม่ยั้งหมดทุกคนนะ แต่พอเป็นเรื่องแบบนี้ที่
ก็เจอกันแล้วไง ก็เจอกันแล้วก็จะเอาอะไรก็เจอกันแล้วก็เจอกันแล้วไงคุณจะรื้อฟื้นอะไรมันกี่ปีมาแล้วเออ
ทำไมเสียงเหมือนขนาดนี้ คืออย่างหนึ่งที่คนคาดหวังจากพลเอกประยุทธ์เรื่องเศรษฐกิจเราไม่คาดหวังเรื่องประชาธิปไตยเราไม่คาดหวังแต่อย่างน้อยเรื่องแนวปกป้องประเทศเนี่ยท่านต้องทำการปกป้องประเทศมันคือพื้นฐานขั้นต่ำสุดของคนเป็นผู้นำประเทศแล้วครับต้องตอบโต้ นะครับไม่ใช่ตอบโต้คือไม่ใช่ยิงนะครับแต่ไม่ใช่การทำแบบพลเอกประยุทธ์คือทำเหมือนกับตัวเองเป็นโฆษกของมิงออนไลน์หรือโฆษกของกระทรวงกลาโหมพม่า
ลองแย้งนะคะว่านายกอาจจะพูดด้วยท่าทีให้เห็นว่าเฮ้ยคือเขาไม่ได้ตั้งใจแล้วก็คือมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันคือก็คืออย่าทำให้เรื่องมันใหญ่อะ
ครับ ไม่ได้หรอกครับผมคิดว่าผมไม่เคยได้ยินผู้นำประเทศอื่นชี้แจงในลักษณะนี้ด้วยถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยให้ทางเมียนมาเป็นคนชี้แจง ไม่ได้ตั้งใจบุกเข้าไทยเครื่องบินมันวงเลี้ยวกว้างไปหน่อยอย่าโกรธเลยคนแรกที่จะพูดเรื่องแบบนี้คือ ทูตพม่าประจำประเทศไทยทูตเมียนมาประจำประเทศไทยไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอชา